เห็นมาหน้าตา Roblox อย่างนี้นะครับ หลายๆคนผมเชื่อทุกคนต้องปิดเทอมอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่มหาวิทยาลัย ไม่จะอยู่ประถมหรือมัธยมต้นหรือประถมต้นประถมปลายอนุบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมเหมือนเดิม AiMawin นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะเบื่อที่ปิดเทอมไม่มี map อะไรจะเล่นนะครับเพราะเนื่องจาก Roblox อาจจะมี map ที่คุณเนี่ยผมเปิดเข้าไปในหน้าชาร์ตตรงนี้ หน้าชาร์ตนะครับก็จะรวมทุก map นะครับที่ว่าแนะนำมา หลายคนอาจจะเบื่อ map แนวเดิมๆอาจจะเบื่อ Legend Battleground อาจจะเบื่อ Welcome to Work อาจจะเบื่อ Unusual Time อาจจะเบื่อ Adopt Me หรืออาจจะเบื่อ map อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่เบื่อ แต่ว่าอยากจะได้เกมเด็ดๆนะครับผมนะผมก็จะมาแนะนำอยู่ map แบบหนึ่งนะครับ ก็คือหลายๆ map เนี่ยอาจจะน่าเบื่อนะครับในนี้เนี่ยจะมีแบบ map แบบดังๆนะครับเราได้ feed เราก็จะขึ้นในเฉพาะ map ดังๆ ให้เข้าไปเล่นให้มันดังกว่าเดิม สมมตินะครับ สมมติว่าท่านผู้ชม สมมติว่าท่านผู้ชมเชื่อเรื่องไหมว่าใน map ใน map เนี่ยมันมีอยู่จริง map ใน map map ใน map อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆก็คลิปนี้เนี่ย ผมจะมาแนะนำว่าอยากได้ map อะไรดีๆ เด็ดๆ มาเล่นนะครับ ก็ต้องไปดูผมพิมพ์เข้าว่า Better Recovery Discovery ครับ Better Discovery ครับผม map นี้ครับ นี่ครับ เห็น map อย่างนี้ map ดูหน้าตากลางๆ มีแต่ noob นะครับ แล้วก็เขียนว่า Better Discovery กด play เข้าไปผมเดี๋ยวผมให้ดูเลยข้างในมันมีของดีอะไรอยู่ แต่ก่อนที่จะไปดูของดีมาดูนี่ก่อนครับผม นี่เลยครับ Fz Shop มาบริการรับ gift กับพัน rate สูง1 rate 6รับ gift ทุก map นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Anime and กับ Bloxfruits และก็มีสินค้าจาก Toilet Tower Defense Security Tower Defense Toy Code และอื่นๆอีกมากมายไปรับชมกันได้ที่ลิงก์หน้า bio นะครับหรือจะเป็นลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับ อันนี้ครับผมอยู่ใน map Better Discovery นะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับผมคือใน map Better Discovery จะรวม map ต่างๆเนี่ยทุกๆ map ที่ขึ้นมาในหน้าจอ จะมีอยู่แค่บาง map นะที่ท่านผู้ชมอาจจะรู้จักแล้วทำไมมันค้างๆวะเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็น My Discovery นะครับที่ว่าสามารถรีวิว map ได้แล้วก็ Search Game Browser Game อันนี้ก็คือดูได้ทุก map เลยท่านผู้ชม ใน map ต่างๆนานาที่อาจจะไม่เคยเล่นนะครับ map ดังไม่ดังเหล่านี้เนี่ยก็อาจบาง map อาจจะเป็น map ที่ดีก็ได้ map อาจจะไม่ดีก็ได้บอกเลยว่า map พวกนี้เนี่ยน่าลองเล่นนะครับสนับสนุนคน map ไม่ดังเล่นได้เบื่อ map ดังๆ แล้วเล่นอย่างนี้ก็ได้ map ที่ไม่ค่อยดังคนเล่นน้อยๆนะครับผมลองหา map ดีๆสัก map หนึ่งดีกว่าถ้าท่านผู้ชมนะ เอามาเล่นดู ในนี้เนี่ยมี map ไหนน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวผมดูก่อนสักครู่หนึ่งคือ map ตรงๆเนี่ยก็มี map หลากหลาย map มาก อย่างเช่นเนี่ย The Undead Coming อันนี้ map ซอมบี้ที่ผมเพิ่งลง short ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เนี่ย Undead Ship Game Alpha อย่างเงี้ยเกมเนี่ยคนเล่นน้อยๆมากนะครับ แบบแต่ละ map เนี่ย ซึ่งเราสามารถเลือกหมวดหมู่ได้ด้วยว่าเราอยากจะเล่นแบบไหน แล้วก็สามารถ search game pack ได้นะสมมติผมอยากได้เกมแนวไหนดี อยากได้เกมแนว หาก่อนดีอะไรดี อยากได้แนวแข่งรถอะปะแข่งรถนี่มี Taxi Simulator 2 มีพวกแบบพวกเนี้ยเนี่ยแบบที่ไม่ค่อยดัง หรืออาจจะเป็นแบบว่าเป็นแบบพวก arcade ก็ได้นะครับ หรือจะ BMX อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแข่งกับพวกเนี่ย พวกเกี่ยวกับเนี่ย Basic แข่งรถด้วยเนี่ย เห็นปะ เนี่ย Speakerman Racing เนี่ยนะครับ นะ ก็มี arcade ก็มีครับ เกมแนว arcade ก็มีอย่างเช่น Combat Incessing นะครับ หรือแม้เป็น Pack Box เนี่ย Pac-Man Pac Box เนี่ย Murder นะครับ แล้วก็ เนี่ย Ultimate Custom Night นะครับ ก็มีนะครับ บอกเลยว่า map มีดีๆเยอะมากนะครับ ก็จะมี map อื่นๆมากมายให้เล่นเนี่ย มี Perfect Jojo เนี่ยเกมเก่ามากนะครับ Perfect Jojo บอกเลยว่ามีให้เล่นมากมายนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมลองดีกว่า วันนี้ผมอยากเล่น map อะไรครับ วันนี้เนี่ยผมคิดอยู่ผมเล่นอะไรดีท่านผู้ชม ผมอยากเล่นเกมแนว อะไรดีครับ เอาเกมแนว arcade แล้วกันครับท่านผู้ชมอยากได้เกมแนว arcade มาเล่นถ้างั้นผมดูดีกว่าว่าเกมแนว arcade ที่ผมอยากจะเล่นเนี่ยเป็นเกมอะไรดีนะครับ โอ้มีเกมให้เลือกเล่นมากมายเลยครับท่านผู้ชมแบบเยอะมากๆบอกเลยต้องเยอะสุดๆเลย นะครับ ผมเห็นนั่นไหนสนุกแล้วดูหน้าตาเท่ๆเนี่ยนะครับผมกดเข้าไปเลยดีกว่านะครับผมหาดูก่อนเลื่อนดูก่อนเดียวกันนะครับมี map อะไรน่าเล่นบ้างครับโอ้โห Super Monkey บอกเลย map นี้ Super Monkey เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปเล่นเนี่ยก็จะมีรายละเอียด map มานะครับมี play มี setting นะครับมีรีวิว map ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น username ที่รีวิวนะครับ fake human นะครับ awesome fake game อันนี้เรียกอารอสเนี่ยมีมากมายเลยกดรีวิวแล้วกด play เข้าไปได้เลยมันก็จะพาเรา warp เป็นแบบนั้นนะครับเนี่ยเข้ามาเนี่ยอะไร monkey อ่ะกด play ไป เกมหนึ่งเนี่ย part 1 to use keyboard to ใน combat mode นะครับ befriend คนอื่นนะครับ เพื่อเอาลิงก็คือกดอะไรอะตะกี้ คือมันเป็นเกมแนวต่อยต่อสู้กันนะครับ ที่แบบที่เราเป็นลิงนะ กด E เพื่อกด Q เพื่อ dash นะครับ Q M1 เพื่อต่อยยังไงอะ ลองเข้าไปดูกับเขาดู ลองดีกว่า มา มันวิ่งไงอะ shift นี่ต่อยเลยครับผม มา มาบาลาดครับบาลาด อ๋อ คือเราต้องสู้กับคนอื่นเพื่อแย่งชิงกล้วยนะครับ มาเลยมาเลยมาเลยครับ โห ตอนต้องแย่งชิงคนมีปีกเนี่ย คนมีปีกเนี่ยอันตราย น่าจะโหด มา มา มาเด้ มา เข้ามา เอาไปไหนล่ะ เอ้ย เอ้ย ต่อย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 อึ๊บ อึ๊บปึ๊บ อึ๊บ ผมว่ามันโหดเกินไป เนี่ย บอกเลยเนี่ยท่านผู้ชมมี Battle Discovery เนี่ย เล่นได้ไม่มีเบื่อ นะครับ บอกเลยมี map ให้เลือกเล่นเนี่ยไม่เบื่อเลยทีเดียว มี map ที่ดีอย่างนี้เนี่ย ก็อย่าลืมเข้าไปเล่นได้ เดี๋ยวลิงก์ map จะทิ้งไว้ใต้ที่ คำอธิบาย และถ้าอยากเติม game pass นะครับ Fz Shop ร้านผมเลย เติมได้ทันทีร้านนี้กิฟต์สูงสุด rate 6 พนักงานน่ารักนะครับ แอดมินตอบไวแล้วก็เจ้าของในหล่อมากครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับชิวมั่ว